สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ครูตุ่น varanit channel channel จ้า มื้อนี้สิเฮ็ดข้าวจี่ค่ะ ใส่เตาฟืน ใส่เตาฟืน ใส่กระทะพร้อม <laughs> กระทะสำหรับปิ้งย่างดอกหว่า เป็นหยังต้องมาใส่เตาฟืน บ่มีแก๊สแหม สนองนโยบายรัฐบาลนี่ แก๊สแพงคักแพงแน่ 400 กว่า อีพ่ออีแม่ข้อย ใส่ไข่พร้อมค่ะ ทาไข่ ไข่ครูตุ่นน่ะ ครูตุ่นใส่น้ำปลาแดกพร้อมเด้ น้ำปลาแดกปรุงรสอย่างแซ่บ น้ำปลาแดกคือน้ำหยัง น้ำปลาร้าจ้า ถ้าพูดภาษาอีสานบ้านเฮาก็น้ำปลาแดกเนาะค่ะเนาะ พูดให้สุภาพก็น้ำปลาร้า มาจ้า มา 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 มาเฮ็ดนำกันจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ชุบไข่เลยค่ะ ปิดฝาจ้ะ มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง ข้าวจี่ครูตุ่นเสร็จแล้ว ข้าวจี่ทาไข่ใส่น้ำปลาแดก <laughs> อาหารง่ายๆ แต่กะแซ่บเด้อจ้าเด้อ มา มา มากินนำกัน มา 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 เดี๋ยวสิว่าครูตุ่นกินอ้างเด้อ นี่ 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 พอดี พอดีแซ่บ ใส่เตาฟืนอีกต่างหาก กินกับมะเขือเทศ กินง่ายๆ ยุคนี้เนาะ ยุคข้าวยากหมากแพง <laughs> กินให้เบิ่งแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ เอา ครูตุ่นสิกินให้เบิดเลยจ้ะ ตุ่นย้านคลิปมันยาวโพด ตุ่นกินให้เบิ่งแค่นี้ล่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ เนาะจ้ะเนาะ <laughs> โชคดีมีชัย สุขภาพแข็งแรง สู้ผู้สู้คนเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย